Get strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet พระเครื่อง วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระภิกษุสงฆ์องค์สำคัญในทางพระพุทธศาสนา และเป็นปรมาจารย์แห่งนิกายสรวาสติวาทนั่นก็คือพระอุปคุตหรือพระบัวเข็มนั่นเองครับพระอุปคุตหรือพระบัวเข็มนั้นเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์สำคัญองค์หนึ่งในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชท่านนั้นเป็นที่นิยมนับถือของชาวอินเดีย ชาวมอญ ชาวไทยยวน และชาวไทยภาคอีสาน สมัยก่อนพระมอญนั้นได้นำเอาพระอุปคุตมาถวายให้กับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในตอนที่พระองค์นั้นผนวดอยู่ แม้แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเอง ก็ยังทรงกล่าวถึงความเป็นมาในพระราชนิพนธ์พระราชพิธีสิบสองเดือนด้วยเชื่อกันว่าพระอุปคุตนั้นมีอิทธิฤทธิ์สามารถปราบท้าววสวัตตีได้ มีเรื่องเล่ามาประมาณปลายพุทธศตวรรษที่สองหลังพุทธปรินิพพาน ณ นครปาตลีบุตรราชธานี ซึ่งตอนนั้นนะครับ พระเจ้าอโศกมหาราชผู้ครองราชสมบัติทรงเลื่อมใสพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ได้ฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์ทั้งหมดที่พระองค์สร้างอย่างยิ่งใหญ่ตลอดเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน แต่ทว่าถูกพญามารมาผจญ ท่านจึงนิมนต์พระอุปคุตไปปราบพญามารจนยอมแพ้ จากนั้นครับพระอุปคุตก็มีชื่อเสียงในทางปราบมาร ท่านจึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าพระบัวเข็ม ปัจจุบันมีความเชื่อในหมู่ของชาวไทยยวนว่าพระบัวเข็มหรือพระอุปคุตนั้นยังมีชีวิตอยู่จวบจนถึงปัจจุบัน และในทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำที่ตรงกับวันพุธ ชาวไทยยวนจะเรียกว่าวันเป่งพุธ ซึ่งพระอุปคุตนั้นจะออกบิณฑบาตในร่างเณรน้อย และจะออกมาเวลาเที่ยงคืน ด้วยเหตุนี้เองครับจึงเกิดประเพณีตักบาตรกลางคืนขึ้นซึ่งพระเครื่องพระอุปคุตนั้นมีประวัติว่าเดิมทีเป็นพระพุทธรูปมอญเข้ามาแพร่หลายในประเทศไทยช่วงรัชกาลที่สามโดยพระรามันได้นำมาถวาย เชื่อว่าเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ก่อให้เกิดลาภผลความมั่งมี ขจัดภัยอันตรายและมีอิทธิฤทธิ์ในทางขอฝนอีกด้วยที่ปราจีนบุรีมีผู้พบเห็นพระพุทธรูปพระอุปคุตที่แกะสลักด้วยไม้และลอยน้ำมา จึงได้อัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดใหม่ท่าพาณิชย์ อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งพระอุปคุตนั้นจะนิยมกราบไหว้ที่จังหวัดเชียงใหม่ กรุงเทพ วัดสุทัศน์ ชเวดากอง และวัดท่าขนุนครับ ซึ่งแต่ละที่นั้นก็จะมีทั้งปูน เนื้อเงิน เนื้อสำริด เนื้อทองแดง ตามแต่ละสถานที่นั้นที่จะจัดสร้างพระอุปคุตขึ้น ความเชื่อผู้ที่ห้อยบูชาพระอุปคุตนั้น เชื่อว่าชีวิตของผู้ที่บูชาจะประสบพบเจอกับความสำเร็จในทุกๆด้าน มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มีความร่ำรวยอย่างรวดเร็ว มีกินมีใช้อย่างไม่หมดไม่สิ้น การงานกิจการค้าขายมีแต่ความเจริญก้าวหน้า และผู้บูชาพระอุปคุตหรือพระบัวเข็ม สามารถขอพรสิ่งใดก็ได้ที่ดีงาม และจะได้สมความปรารถนาตามกำลังบุญของผู้ที่บูชาอีกด้วยเช่นกันครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาพระอุปคุตของร้านเรานะครับผมก็สามารถที่จะติดตามรายละเอียดและดูรูปภาพเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ใต้คลิป หรือท่านนั้นสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอะไร และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆ ของทางร้านเราด้วยครับ สวัสดีครับ